สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ Sim Company Thailand by SNRU อีกแล้วนะครับผมแล้วก็พบกับนุนเช่นเคยนะครับผมวันนี้นุนจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับผมเกี่ยวกับช่องทางการสื่อสารของเรานะครับผมของเรามีทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ Instagram นะครับผมเป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารในการแลกเปลี่ยนข้อมูลหรือข่าวสาร หรือเราจะสามารถแลกเปลี่ยนการซื้อขายต่างๆ หรือสินค้าต่างๆที่เราอยากขายกับกลุ่มของเรานะครับผมอย่างวันนี้นะครับผมเราอยู่ที่หน้าเว็บเพจ Facebook ของเราเลยนะครับผมอย่างตัวหน้าเว็บเพจ Facebook ของเราเนี่ยนะครับผมเราก็จะมีทั้ง การ stream หรือการไลฟ์สดนะครับผมเกี่ยวกับการเล่นเกมโดยพี่เมธนะครับผมก็จะเป็นการสอนทั้งการเล่นการเคล็ดลับการขายของต่างๆ แล้วก็มีการแชร์ข้อมูลข่าวสารนะครับผมเพื่อนๆสามารถกดไลค์ที่เพจ Sim Company Thailand ได้เลยนะครับผมอย่างอีกช่องทางหนึ่งหรือ Instagram นะครับผมเราก็จะลงโดยพี่เอื้อนะครับผมโดยพี่เอื้อเนี่ยก็จะลงทั้งการเทรดการซื้อขายสิ่งของต่างๆ อย่างตัวนี้อย่างเป็นตัวรองเท้าเนี่ยพี่เอื้อก็จะสอนมาจะบอกว่าเราจะขายเรามีสินค้าที่พร้อมเทรดกันโดย Account ที่ชื่อคนนี้นะครับผมติดต่อที่คุณสุประชัยนะผมราคาตัวนี้อยู่ที่ 13.7 เหรียญอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นของเรื่องราคาน้ำมันนะครับผมนะครับผมก็จะมีการแนะนำการสินค้าต่างๆนะครับผมอีกช่องทางหนึ่งที่เป็นช่องทางหลักของพวกเราเลยนะครับผมก็คือ YouTube นะครับผมตอนนี้เราลงไปแล้ว 4 ตอนนะครับผมวันนี้นุ้ยก็ขอปิดคลิปนะครับผมโดยเท่านี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามพวกเราได้นะครับผมทั้ง 3 ช่องทางเลยสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย